สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรเด่นล่าง ตัวเดียวซึ่งเป็นสูตรเดิมที่ผมจะมาแบ่งปันไว้ชมกันสำหรับแนวทางงวดวันที่30ธันวาคม2566นะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับจะมีสูตรเด่นล่างที่ได้7กับ8ครับ ตัวที่เข้าจะเป็น8มาที่หลัก10ล่างครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาคำนวณนะครับที่เป็นสูตร นะครับตัวเดียวนะครับจะเป็นสูตรนี้นะครับเป็นสถิติที่เดินดีมานะครับ10งวดติดนะครับสำหรับสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะครับ ทีนี้มาดูกันครับ ในงวดแรกนะครับคำนวณได้ตัวเด่นนะครับตัวเดียวคือ1นะครับผลออกคือ1 1นะครับ ซึ่งมันก็เข้าที่10หน่วยนะครับก็ถูกเป็นงวดแรกที่งวดนี้ครับ1 1ต่อมานะครับงวดที่2นะครับ ในงวดที่2ได้6นะครับออก6 7นะครับ6เข้าหลัก10ถูกเป็น2งวด ต่อมานะครับงวดที่3ได้9ออก9 1มาที่หลัก10ครับถูกเป็น3งวดนะครับ ต่อมางวดที่4ได้4ออก4 6 4มาที่หลัก10ครับ ถูกเป็น4งวดต่อมางวดที่5ได้6ออก6 6ครับก็เข้าที่10หน่วยนะครับ ต่อมาครับงวดที่6นะครับได้4ออก4 4นะครับ ก็ถูกเป็น6งวด ก็จะเป็นงวดที่7ได้3ออก6 3 3มาหลักหน่วยนะครับ ถูกเป็น7งวดต่อมาครับงวดที่8ได้4ออก1 4 4เข้าหลักหน่วยนะครับ ถูกเป็น8งวดต่อมานะครับงวดที่9ได้9ครับมาที่หลัก10ออก9 1ครับ ต่อมานะครับงวดที่10ได้5ออก8 5 5มาหลักหน่วยนะครับ ถูกเป็น10งวดติดสำหรับสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะครับอันนี้นะครับมาดูกันครับวิธีคิดนะครับสูตรเด่นล่างอันนี้นะครับทำได้10งวดติดจริงหรือเปล่านะครับ ตามที่ผมทำสถิติไว้นะครับมาเทียบดูได้นะครับ วิธีคิดสูตรเด่นล่างนะครับตัวเดียวนะครับใช้ตำแหน่งหลักแสนบนหลักหน่วยบนนะครับบนหลัก ร้อยท้ายครั้ง10บน1ครั้งหลักหน่วยท้ายครั้ง10บน1ครั้งบวกด้วย4คงที่ครับ1บวก0เป็น1 1บวก6เป็น7 7บวกด้วย4คงที่11นะครับฉะนั้นในงวดแรกเด่นล่างตัวเดียวคือ1ผลออกเป็น1 1ครับ ซึ่งก็มีมาแบบนี้นะครับเข้า10หน่วยนะครับ งวดที่2นะครับได้6ครับออก6 7จริงไหมใช้หลักแสนหลักหน่วยบนบนหลักร้อยหน่วยท้ายครั้ง4แล้วก็บวกด้วย4คงที่2บวก3เป็น5 5บวก6เป็น11บวก1 12บวก4คงที่16ได้6ในงวดที่2ครับผลที่ออกคือ6 7ผลออกคือ6 7ครับ6เข้าหลัก10นะครับ ซึ่งเป็นสูตรเด่นล่างที่มาได้ทุกหลักเลยนะครับต่อมาดูในงวดที่3นะครับ งวดที่3ได้9ครับจริงหรือเปล่าผลที่ออกคือ91ครับตามสิ่งที่ผมทำได้นะครับซึ่งได้9ในงวดที่3ใช้หลักแสนหลักหน่วยบนหลักร้อยหน่วยท้ายครั้ง4บวก4ของที่ครับ4บวก2เป็น6 6บวก7เป็น13 13บวก2เป็น15บวก4ของที่19ได้9นะครับออก91ครับ9มาที่หลัก10ครับ ถูกเป็น3งวดติดนะครับ ต่อมานะครับงวดที่4ครับได้4ครับออก4 6จริงหรือเปล่าใช้หลักแสนหลักหน่วย หลักร้อย หน่วยท้ายครั้ง4แล้วก็บวก4ของที่9บวก8ครับ17บวก2 19บวก1 24นะครับได้4ตัวเดียว ผลออกคือ4 6ครับในงวดที่4ออก4 6นี่ครับ4มาที่หลัก10นะครับ ถูกเป็น4งวดนะครับ ต่อมาดูงวดที่5นะครับในงวดที่5ที่ผมคำนวณได้นะครับซึ่งมันได้ตัวเด่นคือ6ผลออกคือ6ครับจริงหรือเปล่านะครับ ใช้หลักแสนหลักหน่วยบนหลักร้อยหน่วยท้ายครั้ง4แล้วก็บวก4ของที่ครับ3บวก2เป็น5 5บวก7เป็น12บวก4ของ16ได้6ครับ ผลที่ออกในงวดนั้นคือ6 6นะครับ6เข้าหลัก10หน่วยนะครับ ก็ถูกเป็น5งวดต่อมาดูงวดที่6ครับในงวดที่6ได้4ครับผลออกคือ4 4จริงหรือเปล่านะครับใช้หลักแสนหลักหน่วยบนหลักร้อยหน่วยท้ายครั้ง4แล้วก็บวก4ของที่7บวก2เป็น9 9บวก6 15 24กันได้4ครับออก4 4นะครับ4เข้าที่10หน่วยนะครับ ต่อมาดูก็จะเป็นงวดที่7นะครับในงวดที่7ซึ่งในงวดนั้นออก63สูตรอันนี้นะครับผลคำนวณที่ทำได้ก็จะเป็น3นะครับผลออกคือ63ครับใช้หลักแสนหลักหน่วยบนหลักร้อยหน่วย ท้ายครั้ง4แล้วก็บวก4ของที่ครับ9บวก6 15 15บวก2 17บวก2 19 23ได้3ครับผลออกคือ63 3เข้าหลักหน่วยครับ ซึ่งมันจะมีมาแบบนี้นะครับที่หลัก ก็เป็นสูตรเด่นล่างครับที่มาได้ทุกหลักเลยเนาะอันนี้คือมันเข้าที่หลักหน่วยเนาะในงวดที่7นะครับ ต่อมาดูครับก็จะเป็นงวดที่8ซึ่งในงวดที่8ที่ทำได้นะครับคือเลข4นะครับซึ่งในงวดนั้นออก14ครับมาดูกันครับใช้หลักแสนหลักหน่วยบนหลักร้อยหน่วย ท้ายครั้งที่4แล้วก็บวกที่4ของที่ครับ7บวก1เป็น8 8บวก3เป็น11บวก9 20บวกที่4ของ24ครับซึ่งในงวดที่8ได้4ผลออกคือ14ซึ่งมันเข้าที่หลักหน่วยเนาะ ออก14นะครับ4เข้าหลักหน่วยนะครับถูกเป็น8งวด ต่อมาดูครับงวดที่9นะครับได้9ครับ ซึ่งในงวดที่9นะครับผลออกคือ91ครับ อ่านได้แบบนี้จริงหรือเปล่านะครับตามที่ผมทำสถิติย้อนหลังได้นะครับก็เป็นสูตรที่เดินดีมา10งวดติดเลยนะครับ ใช้หลักแสนหลักหน่วยบนหลักร้อยหน่วยท้ายครั้ง4แล้วก็บวก4ของที่ครับนำ5บวก0เป็น5ครับ5บวก9 14บวก1 15บวก4 19ได้9นะครับผลออกคือ91ครับ9เข้าหลัก10นะครับในงวดที่มันออก91นะครับ ต่อมาดูงวดที่10คืองวดที่ผ่านมานะครับได้5ครับซึ่งสูตรนี้ได้5ผลออกคือ85ครับซึ่งมันก็เข้าที่หลักหน่วยเนาะเพราะว่าสูตรเด่นล่างอันนี้เป็นสูตรที่มาได้ทุกหลักเลยนะครับ มาดูกันครับว่าทำได้5จริงหรือเปล่านะครับตามที่ผมทำสถิติย้อนหลังไว้นะครับใช้หลักแสนหลักหน่วยบนหลักร้อยหน่วยท้ายครั้งที่4เราก็บวกที่4คงที่นำ2บวก7เป็น9ครับ9บวก2เป็น11บวก4คงที่15ได้5นะครับผลออกคือ85นะครับ5มาหลักหน่วยนะครับออก85นะครับก็ทุกเป็น10งวดติดนะครับสำหรับสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรตัวเดียวเลยนะครับ ก็ ถ้าในชอบนะครับสูตรแบบนี้นะครับก็จะแคปไว้ดูก็ได้นะครับวิธีคิดนะครับก็มาดูกันครับในงวดนี้จะเป็นตัวไหนนะครับพร้อมวิธีคิดใช้ผลรางวัลที่1ครับในงวดที่ผ่านมาจะเป็น3 5 6 7 5 7ครับ ล่างออก85ครับทีนี้จะใช้3ตัวท้ายครั้ง4ก็จะเป็น5 8 4ครับ ตำแหน่งที่จะนำมาบวกกันก็จะเป็นหลักแสนหลักหน่วยบนนะครับมาบวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่4บวกกัน1ครั้งหลักหน่วยท้ายครั้งที่4บวกกัน1ครั้งครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่อีกครั้งนะครับทีนี้ก็ลองนำมาบวกดูกันครับนำ3บวก7ครับ10 10บวก5 15ครับ15บวก10 19 19บวกด้วย4คงที่ครับ23งวดนี้นะครับเลขเด่นล่างที่ได้จะเป็นเลขคี่นะครับเพราะว่า ถ้าจะ ที่ออก85นะครับได้เลขคี่ครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับ ได้ คี่เนาะมันออก คู่คี่นะเพราะฉะนั้นในงวดนี้นะครับ เลขล่างนะครับจะต้องมีเลขคี่อยู่นะครับอย่างน้อยก็1ตัวนะครับจากสูตรเด่นล่างที่ทำได้คือเลขคี่นะครับ ก็อันนี้คือยึดตามสูตรที่ได้เลยนะครับเด่น3ตัวเดียวนะครับซึ่งเป็นเลขคี่นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ทีนี้ผมก็จะมานะครับจับคู่ให้ดูกันนะครับพร้อมกับสูตร เทียบนะครับหลัก เป็นสูตรเด่นล่างนะครับแบบ4หลักนะครับจะเป็นสูตรนี้ที่ในงวดที่แล้วนะเป็นสูตรที่ผมเน้นไว้เนาะซึ่งมันก็เข้านะครับ ที่5นะครับสำหรับสูตรที่ได้นะครับ4ตัวนะครับเด่นล่างนะครับ4 5 6 7นะครับ5มาหลักหน่วยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเข้าหลักหน่วย3งวดติดนะครับตามที่มันติดมาล่างเนาะ อันนี้จะเป็นแบบคู่คี่นะครับ จะเป็นเด่นล่างแบบคู่คี่เลยนะเพราะว่างวดนี้นะครับได้ตัวเดียวเนาะคือเด่นที่เลขคี่นะครับ ก็ได้3ตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับเราก็จะมาจับคู่เด่นล่างดูกันนะครับกับสูตร ที่ได้4ตัว เลข3ในงวดนี้นะครับถ้าไม่มาล่างนะครับมันก็มีสิทธิ์อาจจะขึ้นบนนะครับก็เป็นได้เนาะเพราะว่าเลข3เป็นเลขที่เด่นนะครับทั้งบนและล่างเลยในงวดนี้นะครับก็ถ้าเราจะ กันบนล่างด้วยก็ได้นะครับสำหรับสายวิ่งนะครับ ก็อันนี้ก็ลองนำไปวิเคราะห์ดูกันได้นะครับกับสูตรที่เรามีนะครับ อันนี้จะตามสูตรที่คิดออกมาได้ ซึ่งได้เลข3ซึ่งเลขคี่ในงวดนี้ครับ ก็คาดว่ามันน่าจะมีมานะครับล่างเนาะตามสูตรที่ได้นะครับ ถ้า3มาล่างนะครับเราก็จะมาจับคู่ดูกัน นะครับกับสูตรนะครับที่ได้4ตัวก็เป็นสูตรค่อนข้างชัวร์นะครับ ได้ 7 8 9 0 ในงวดนี้นะครับ สูตรนี้นะครับสถิติสูตรนี้ก็เข้าต่อเนื่องนะครับ ก็หลุดไปแค่งวดเดียวก็จะเป็นในงวดที่มันออก6นะครับ ซึ่งในงวดนั้นเบิร์ดนะครับสูตรหลุดนะครับได้ 1 2 3 4 ไม่เข้านะครับ ก็กลับมาเข้าได้5งวดติดนะครับสำหรับสูตรเด่นล่าง 4 ตัวอันนี้นะครับ ในงวดนี้ได้ 7 8 9 0นะถ้าเรามาเทียบกับสูตรตัวเดียวนะครับ ก็ไม่ชนกันทีนี้เราก็จะมานะครับ จับชนกันเลยนะครับทั้ง2สูตรด้วยกัน ซึ่งก็จะได้ จะเด่นที่ 4 คู่นะครับก็จะเป็น 37 นะครับ 37 38 ครับได้ 37 38 39 แล้วก็ 30 นะครับ ซึ่งก็จะเด่นอยู่แค่นี้นะครับ ถ้าเรานำมาจับชนกันกับสูตร นะครับเด่นล่าง4หลักนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะไปเทียบกับ ที่ได้นะครับ 78 นะครับเด่นล่าง แบบนี้นะครับที่มันเข้าต่อเนื่องนะครับแบบ 2 ตัวเนาะนะครับถ้าชอบแบบนี้ก็เลือกตามสูตรนี้ดูกันได้นะครับ ก็เป็นสูตรเดิมที่ยังเข้ามานะครับกลางงวดติดนะครับ กลางงวดติดเลยนะครับสูตรได้ 78 สูตรเด่นล่างนี้เป็นสูตรเก่านะครับ แต่ว่าจะเป็นสูตรใหม่ก็ว่าได้นะเพราะว่าในงวดนี้นะครับที่ผมมาให้ดูนะครับจะเป็นงวดแรก ใน งวดที่แล้วนะครับ มันมีสูตรเก่านะสูตรเก่าที่ได้6ซึ่งสูตรนั้นมันหลุดไปนะครับ ก็ถ้าเราจะ ใช้สูตรนั้นต่อก็ได้นะครับ ก็ลองนำไปคำนวณต่อได้นะครับ สูตรที่ได้ตัวเดียวในงวดแล้วนะซึ่งเป็นสูตรเก่าที่หลุดไปนะครับจากที่มันเข้ามาต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับ ในงวดนี้ก็จะเป็นงวดแรกนะครับที่มา คำนวณนะครับมาชมกันนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรใหม่ด้วยนะครับเพราะ ก็ตามสูตรที่ได้มันก็เดินดีมา10งวดติดเลยนะครับ ก็งวดนี้คาดว่ามันน่าจะมีมาอีกนะครับงวดนี้เป็นงวดที่11นะครับ ไม่10ก็หน่วยล่างนะครับ เลข3ทักมานะครับ ก็เด่นทั้ง2หลักเลยนะครับ หรือว่าเราจะ แบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่ง6งวดนี้ครับก็ถือว่าเด่นล่างนะครับ6กับ9คือตัวเดียวกันเลยนะครับ9กับ6นะครับ ถ้าชอบ9ก็กัน6ไว้ด้วยนะครับ ถ้าจับคู่กับเลข3ในงวดนี้นะครับ ก็ทำให้ดูเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ลองนำไปย้อนดูกันได้นะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกตามสูตรนั้นนะครับ สุดท้ายนี้ขอ FC ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ